Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซินก็จะมาไขปริศนาของ livetopia นั่นเองค่ะ โอเคอย่างแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ Celebrity นะคะ นี่เลยที่มันเป็นบ้านของคนดังใช่ปะเขาเรียกบ้านนะหรือว่า จุดรวมนะจุดรวมคนดังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างหลังบันได นะคะ เดินเข้าไปเลยแล้วก็จะเจอรูปพินตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยเอาพินออกมานะคะ นี่กดไปที่สันทนาการเลยนะ พินจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็หยิบออกมานะคะ แล้วก็เปิดคอร์ดตรงนั้นได้เลย เหลืองแดงฟ้าเขียว โอเค เหลืองแดงฟ้าเขียว เปิดยังอะเอานี่ไงค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ คนก็จะเห็นรูปภาพต่างๆ และปริศนาค่ะ นี่เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปหากันนะ นี่มี1 2 3 4นะคะ เป็นการ์ดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกมาข้างนอกก่อนเนาะ นี่เลยนะคะ ที่แรกนะคะ ให้ทุกคนเดินทางมาที่โรงพยาบาลสัตว์ แต่เราจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลสัตว์นะคะ เราจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสัตว์เลย นี่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย มันก็จะวางอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ โอเค ไปที่ต่อไปกันนะคะ ที่ต่อไปให้ทุกคนเดินทางไปที่สนามเด็กเล่นค่ะ และมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ เป็นวงกลมนะคะ ต่อไปนะคะให้ทุกคนเดินทางไปที่โซลาร์เซลล์เลยนะคะ นี่เลยนะคะโซลาร์เซลล์นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแถวที่3เนาะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ นี่เลยและที่สุดท้ายนะคะให้ทุกคนมาที่ภูเขาข้างเซเลบริตี้เลยนะ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนยอดภูเขาเลยแหละ นี่เราจะค่อยๆขึ้นไปนะคะ ขึ้นยากนิดนึงนะทุกคน ถ้าใช้ไม้กวาด นี่ไงทุกคนเป็นรูป diamond นะคะ เป็นรูปเพชรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน ที่เมื่อกี้กันนะคะ ที่รับที่เราเปิดออกมาเนาะ โอเคค่ะ เข้าไปกันเลยนะคะ นี่ไงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเล่นพินใหม่ก่อนนะคะทุกคน ขอดันแล้วนะ เหลืองแดงฟ้าเขียว โอเค เหลืองแดงฟ้าเขียว โอเค นี่ไงค่ะ มันเปิดแล้ว แล้วก็เข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะมีสูตรอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่เราจะวางตรงนี้นะ นี่ค่ะ มันเป็นสูตร สามเหลี่ยมบวกสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมน่าจะมีค่าเท่ากับ3นะคะ แล้วก็ diamond ลบสามเหลี่ยม diamond น่าจะมีค่าเท่ากับ4นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราน่าจะเอา diamond เป็นอันสุดท้ายไหม น่าจะใช่นะ แล้วก็ สามเหลี่ยม เอ้ยสี่เหลี่ยมนี่ค่ะ เอา diamond เป็นอันสุดท้ายก่อน น่าจะเป็น อันที่4นะทุกคน ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอคิดก่อน สามเหลี่ยมอันที่3นะคะ แล้วก็ diamond อันที่4แล้วก็ สี่เหลี่ยมบวก diamond เท่ากับ5แปลว่าสี่เหลี่ยมนะคะ น่าจะมีค่าเป็น1นะคะทุกคน ก็เอาสี่เหลี่ยมนะคะ ไว้อันที่1เลย นี่นะคะ แล้วก็วงกลมค่ะ มาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ไงทุกคนเปิดแล้ว โอเคนะคะ หยิบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหาข้างในกันดีกว่า อะไรอะ่ะ เป็นวันที่สดใสนะคะ แล้วก็เล่นในพิณกัน แล้วก็เล่นที่บ้านนะคะ และเขาต้องการที่จะขโมยพิณและมงกุฎและทำให้บ้านไฟไหม้ To be connect ให้เราไปที่ ปราสาททไวไลท์ค่ะ แล้วก็ใช้แว่นอันนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรา teleport ไปที่ปราสาทเลย ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หน้าปราสาททไวไลท์แล้วค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะแว่นตรงนี้เลยที่เราพามารอบที่แล้วนะคะ ที่เอามาเอาตุ๊กตาเนาะ นี่เลยค่ะให้เข้าไปเลยนะคะ เอาเข้าไป โอเค นี่ไงทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ จะมีเนื้อเรื่องอยู่เต็มเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะทุกคน นี่ไงก็จะมีเจ้าหญิงนะคะ เรา คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าหญิงเนาะ แล้วก็เล่นพิณแล้วก็มีแม่มดนะคะ อยากได้มงกุฎของเจ้าหญิงเลยไปเผาบ้านและชิงมงกุฎมา เจ้าหญิงก็เลยฆ่าเขาตายเลยนะคะ น่าจะเนื้อเรื่องก็น่าจะประมาณนี้เลยนะ นี่ไงทุกคน มีมงกุฎแล้วก็มีมีดแล้วก็มีเลือดนะคะ น่าจะใช่เลยนะคะทุกคน ก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบเดียวไปทั่วห้องเลย ถ้าเราไม่ใส่แว่นก็จะมองไม่เห็นนะคะ ซึ่งบ้านไฟไหม้นะคะ มันสอดคล้องกับในนี้เลยนะคะ ในหนังสือที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะคะ นี่เราก็คาดว่านะคะ น่าจะมีบ้านไฟไหม้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะออกไปดูกัน รู้สึกว่าเหมือนซินเห็นระหว่างทางมาปราสาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน โอเค นั่นไงทุกคน อันนั้นหรือเปล่า นั่นไง เดี๋ยวเราลงไปก่อน แล้วค่อยๆลงไปก่อนค่ะทุกคน นี่ไง ใช่ค่ะทุกคน นี่ไงเป็นบ้านแล้วก็มีไฟไหม้อยู่นะคะ มีถังน้ำ โอ้โห นี่ไงแล้วถังน้ำนะคะ ไปตักน้ำที่ริมแม่น้ำก่อนนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวซินจะขี่ไม้กวาดไปตักน้ำก่อนนะคะ นี่ก็สนามแข่งรถที่เรารีวิวไปนะคะ เอาเข้าไปไม่ได้ ต้องเข้าทางเข้าเท่านั้น นี่ค่ะทุกคน เราจะมาตักน้ำกันก่อน ตักได้ไหมอะ แล้วเราต้องเข้าลงไปในน้ำ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไป ไอ้นั้นดู ไปเขาเรียกอะไรดับไฟนะคะ ดับเลยฮึบอ้าว ดับไม่ได้อ้าวหรือว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมาอ้าวเราใส่น้ำมาแล้วหรือเปล่า โอเคเอาใหม่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปตักน้ำมาใหม่ดีกว่า นะคะนี่ไงเราตักน้ำมาได้แล้วเดี๋ยวเรานี่ไงดับไฟได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องตักน้ำอยู่เรื่อยๆเลยหรือเปล่าดูเหมือนว่าน้ำจะหมดถังแล้วนะคะ นี่ดับไฟไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราขอไปดับไฟให้หมดก่อนเนาะ ก็เมื่อกี้นะคะที่ซินดับไฟหมดแล้วนะคะมันก็ขึ้นว่าคุณนะคะได้ช่วยคนคนหนึ่งเอาไว้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะเป็นเรื่องราวเหมือน story เลยค่ะก็เราก็สามารถไขปริศนาได้กระจ่างแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยซินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย